บินเบิดมื้อเครื่องบินก็ได้ พากันบินเฮ็ดหยัง
มาครับ มื้อนี้เฮาสิพาพี่น้องมาเบิ่งหมากแม็กการีน่าว่าซั่น คือเฮาสิมาเก็บออกเนาะ เก็บออกจากกิ่งมัน มันเกิดดกโพด ก็สิเหลือไว้กิ่งละ 3 ลูกเนาะ ตามที่นายจ้างเพิ่นสั่ง เฮาก็สิเริ่มเลยครับ ไปเบิ่งกัน
แบบนี้ก็พอคืออยู่หั่นแหล้ว แบบนี้เอาถิ่มครับนี่ ถิ่มเลย หน่วยใหญ่ก็ซ่าง ลูกมีตำหนิเราจะเอาทิ้ง หรือถ้าเป็นแบบนี้นี่ เยอะนี่ นายจ้างบอกว่าเอาออก เอาออก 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 เป็นได นี่ละ เหลือไว้ส่ำนี้
Li ntawd mas nyob lub ob peb hnub xwm tau thiab hauj lwm tu siab puas yoo tau tus xyoo siab los li coj tuaj puas koj kom.